เรามาพาชม ZX25R นะครับผม
แต่ชอบเร่งเครื่องต่อ
โอ้ ควิกชิฟเตอร์โคตรนุ่ม
Yeah, yeah. Why they like me so? Bitch, you talk too much. I move in the snow. Tell me what's the rush? You don't know me well. I belong in hell. All the shit.
วันนี้เรามาพาชม ZX25R นะครับผม
เอ่อ ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ เป็นโฉมปี
สองพันยี่สิบ นะครับผม
ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็นี่ครับคร่าวๆของ ZX
สองห้าศูนย์ สี่สูบเรียงครับผม เสียงหวาน
ถือว่า สวยใช้เล่น
ครับ
ใช้ได้
คันนี้ก็ยังไม่ค่อยได้แต่งอะไรนะครับผม ก็จะมีคร่าวๆเลยเป็นชิวนะครับผม ชิวแล้วก็น็อตนิดหน่อยนะครับผม เพราะว่ารถเพิ่งออกนะ เราจะมาพาชมประมาณนี้ อันนี้ อันนี้ของศูนย์ไหมพี่ ก็นี่ครับ ประมาณ แปดสิบห้า บาท Lazada นะครับผม ยี่ห้ออะไรครับ
จะหลุดเลยไม่รู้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 
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
มึงก็มาทำลายยี่ห้อแล้วนะ
<laughs>
เรามาดูเรือนไม้ครับ
เรือนไม้ครับ ก็เหมือน ZX หก เลยนะ
เปิด
เปิดสวิตช์เลย
เฮ้ยระวังระเบิด
<laughs> แฮนด์ค่อนข้างหมอบเลย ประมาณนี้ ท้ายค่อนข้างดู ยางเป็นของดันล็อปไหม ดันล็อปบอกว่า
เออนั่นแหละ
ดันล็อปสปอร์ตแม็กนะผม ก็เหมือน ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ เลย สเตล สเตลค่อนข้างใหญ่นะครับผม
แต่ผมว่าสวยน่าดีน่าดู
ดีเลย ก็มี ควิกชิฟเตอร์ ด้วยครับตัวนี้นะครับ ก็จะลองเตะดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม
เฮ้ยทำลายข้าวของไงเราอ่ะ
ไม่วะ
มันเตะมันเตะมันเตะ
อ๋อ โอเค มุกนี้ไม่เอา
มีใส่เม็ดเก็บส่งกัน
<laughs> นี่ครับ ท้ายโคตรโด่งเลยครับผมเป็นตัวพัน ท่อออกล่างนะครับผม ก็จะได้แคทค่อนข้างหนาเลย เก็บเสียงค่อนข้างดีนะครับผม เบรกหลังเป็นนิชินนะครับผม มีกันล้มให้ด้วย เออ นะครับผม ก็
ข้าวก็สวยนะครับ
ค่อนข้างสวยเลย ก็ล้มทีน่าจะอะไรน่าจะแพงนะ ล้มทีหรือเปล่า <laughs> เพราะว่านำเข้านะ เออ นำเข้ารถนำเข้าน่าจะสุดๆเลย แต่จานได้นะ จานหน้าได้อันเดียวนะ เป็นของคาวาซากิ
ไอ้แสดงว่าอันนี้มันโสดนั่นเนี่ย
อะไรวะ
มันไม่มีคู่
ผมไปเล่นละ ก็มีประมาณนี้เลยครับคร่าวๆครับ เดี๋ยวพาดูทีเซอร์นะผม อันต่อไปครับเราก็จะฟังเสียงท่อกันนะครับผมว่าดังขออนุญาตนะครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ฟังเสียงท่อเป้งเป้งเป้ง
มากี่โลพี่คันนี้ ผมค่อนข้างเยอะเลย ก็ประมาณนี้ครับเดินเบา เบิ้ลได้ไหมครับพี่ คันเร่งไฟฟ้านะผม
อันแน่ชอบเร่งเครื่องเปล่าวะ
ประมาณนี้ครับเบิ้ลดังไม่ได้ ก็ประมาณนี้เลยครับผม ก็ค่อนข้างดังนะเดี๋ยวเราจะ ประมาณนี้เลย โอเคครับเราก็มาเทส Z ยี่สิบห้า อาร์ นะ อะไรครับอะไรครับ
คลิปนี้อัพดาวบอก
up down ครับแต่ว่าตบลงนี่ต้องกอคันเร่งไว้นะผ่อนไม่ได้ปิดคันเร่งไม่ได้นะ ครับโอเคครับแล้วก็ประมาณนี้เลย <laughs> โคตรลั่น <laughs> โอเคครับแล้วก็ไอ้เหี้ยแฮนด์โคตรโม เดี๋ยวอย่านิดนึงพี่ โคตรเบา อย่ากำเบรกละ อันไหนครับ ค่อยไปค่อยไป ใจเย็น โอเคครับผมก็ อันนี้โหมดอะไรไม่รู้นะแต่ว่า จะลอง quick shifter ดู ท่านั่งก็สบาย พักเท้านะ เปลี่ยนปิดปิดสวิตช์ตรงไหนวะ อ๋อตรงนี้ ตัวตัวนี้ใช้รอบนะครับผม ถ้าคลิปดับแสดงว่า โอ้ quick shifter โคตรนุ่ม โอ้โหตบเกียร์แบบ คือรอบมันมาช้านะรอบต่ำนะ ต้องเข้าใจก่อนนะครับไม่ถนัดเลย เข้าโค้งเหมือนจะแบบดูดๆหน่อยก็ยังไม่เคยไม่เคยลองอ่ะ โอ้เสียงโคตรหวานถ้าใส่ท่อน่าจะหวาน นี่นะเสียงเดิมนะ ถ้าตกเกียร์ลงต้องปิดคันเร่งนะตัวนี้ โอ้โคตรหวาน ท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็น ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับตัวใหม่ล่าสุดของทางคาวาซากินะครับผม ก็ไม่ค่อยได้ดู spec sheet ตัวนี้เลยสักอย่างเลยนะผม คือมาลอง test ได้เฉยนะว่าเป็นยังไง feel อะไรวะ อ๋อ เฮ้ยมองไม่เห็นได้เนี่ยถ้าคนขี่มาดีๆกระบะขี่มานี่โดนนะเนี่ย เราจะลอง test ดูนะผม ยางค่อนข้างดูดลึกเลย ดันหลบผมว่าผมว่าหนึบนะเออ ปิดคันเร่งก่อน โอ้เอาแค่นี้เอาแค่นี้ร้อยกว่าพอแล้วเออจริง แฮนด์ค่อนข้างหมอบกำลังดีผมชอบ คือหกห้าศูนย์นี่อย่างนี้เลยแต่ว่าตัวนี้นี่หมอบกดลงไปนิดนึง คันเร่งไฟฟ้านะค่อนข้างตอบสนองอยู่แต่ ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้ feel คันเร่งไฟฟ้าเป็นยังไงนะแต่ก็ น่าจะเป็นประมาณนี้ เปลี่ยน มีประมาณนี้เลยนะครับ Z ยี่ห้า อาร์ เนาะ มา test นะครับ โคตร โคตรหวานเลยเสียงโคตรหวานเลย ก็มีประมาณนี้นะผมก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม